ค้นหาทิศทางจะยำจะยืนจะเดินลงทิศลงทางแอบไกลของใจข้างในยิ้มสู้ทุกอย่างไม่มีใครไม่แบ่งไม่ใช่ ไม่เป็นทุกข์ ฉันสนุกกับสิ่งที่ฉันค้นหาจะเดินไปทางไหนจะเป็นอะไรในสายตาเพราะฉันเป็นคนเลือกที่จะไขว่จะคว้า ความสุขนั้น และฉันมาในวันนี้ด้วยหัวใจ ที่เปลี่ยนไป เพื่อค้นหาอะไรจากปลายฟ้า หากออกไป มีเมฆใส ลมพลิ้วไหว เวหาปักษาจะหันมายิ้มให้ไหม ปล่อยใจแบ่งปันหนึ่งเดียวกับฉันไหม สุขเธอและเขาต่างกันกับฉันไหม ฉันอยากรู้
บ่อยครั้งนะครับที่เราวางแผนออกไปท่องเที่ยว มีเหตุผลไม่มากนะครับที่จะเป็นแรงผลักดันให้เราออกไป หนึ่งในนั้นครับคือเรื่องของการพักผ่อนแล้วก็ความสุข ความสุขมีอยู่ในหลาย ๆ รูปแบบครับผม อย่างที่สุขต่างองศาได้นำเสนอไปในหลาย ๆ ตอน และวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสอีกหนึ่งความสุข เป็นความสุขจากการที่ได้เดินตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นความสุขที่เกิดจากชุมชนโดยชุมชนเองครับ และเป็นความสุขที่พวกเขาพร้อมจะส่งต่อให้กับผู้ที่มาเยือนครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติภูหลวงนะครับอยู่กับคุณพ่อแสวงและคุณลุงวิราชสวัสดีคร
ครับ สัวัสดีครับ
บสวัสดีครับผมก่อนอื่นต้องบอกว่าที่นี่อากาศดีมากๆครับ
ครับ อากาศดีครับ
ก่อนอื่นผมต้องขอถามเลยครับว่าศูนย์กสิกรรมธรรมชาติภูหลวงนะครับ
ครับ
เราทำอะไรกันนะครับผมถึง รวมตัวกันเป็นศูนย์นะครับคุณพ่อ
หลักๆเลยศูนย์ตัวนี้แต่ก่อนเนี่ยจะเป็น ที่สวนที่ชาวบ้านเขาทำเกษตรเชิงเดี่ยว
ครับผม
คือทำสวนมะขามหวาน
อืม
ทีนี้การทำ การเกษตรเชิงเดี่ยวนะประสบกับ ภาวะเรื่องของ ราคาตกต่ำ
ครับ
ต้นทุนสูงพวกนี้ครับ
ครับผม
ก็จะมีการขายที่ดิน
อื
หรือว่าขายไร่ขายสวนเนี่ย
ม ครับ
ตอนนี้นี่เยอะมากเราก็เลยเกิดแนวคิดว่า อยากจะน้อมนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย
ครับผม
มาประยุกต์ใช้แล้วก็ทำเป็นศูนย์เรียนรู้ให้มัน เกิดแนวคิดที่พึ่งตนเอง การน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้นี่หลักๆเลยศูนย์ของเราคือ สร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร
อืม
แล้วก็เรื่องการ รักษาสายพันธุกรรมพืชพื้นเมือง ในพื้นที่ของเรา แล้วก็เรื่องของสมุนไพรเรื่องของน้ำส้มควันไม้ เรื่องการทำนาข้าวต้นเดียว เรื่องการพัฒนาสายพันธุ์ของข้าวแดงเมืองเลย
ถามคุณลุงครับคุณลุงครับทำไมถึงเข้า
ครับผม
ครับ
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของศูนย์เนี้ยครับผม
ศูนย์ในจุดตรงนี้ครับนะฮะคือผมมองเห็นอยู่แล้วว่า เป็นในเรื่องราวที่มีประโยชน์มาก
อืม
แล้วก็เข้า
ครับ
กับในสภาพแวดล้อมคนทุกวันนี้นะฮะคือการใช้จ่ายก็สูง
ครับ
แล้วก็การปลูกพืชเชิงเดี่ยวอย่างที่กำนันที่ก็พูด
อืม
ครับ
ครับผม
ที่นี่ก็มาเอาตรงนี้นะฮะและก็ได้น้อมนำของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา
ครับ
อืม
เอามาประยุกต์ใช้ อย่างบ้านของผมอยู่ติดศูนย์เนี่ยครับเดี๋ยวนี้ก็ทำเศรษฐกิจแบบพอเพียง
ครับ แล้วนอกเหนือจากการที่เหมือนกับเราได้แบบให้ความรู้กับชุมชนด้วยกันเองไงครับผมนักท่องเที่ยวไงครับผมได้เข้ามาศึกษาได้มาเที่ยวบ้างไหมครับ
ก็มีครับมีมา ส่วนมากที่ประทับใจเลยคือมาแบบเป็นครอบครัว
อืมครับผม
ช่วงเสาร์อาทิตย์นี่จะมีครอบครัวมีพ่อแม่ลูก
ครับ
มาเนี่ยตัวนี้จะได้องค์ความรู้แล้วก็ ศึกษาอยู่ในศูนย์เราเนี่ยได้เยอะเราก็อย่างท่านคุณตาวิราช แล้วก็วิทยากรหลายๆท่านที่อยู่ในชุมชนเราเนี่ยนะครับก็จะให้ความรู้
ครับผม
ให้เรื่องราวที่ทางศูนย์เราได้ทำเนี่ย
ครับ
มันประทับใจตรงที่มาแบบครอบครัวแล้วก็สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยอยากให้กลับไปแล้วเนี่ยได้เอาไปทำด้วยครับ
ครับ
อืมไม่มากก็น้อยแต่ว่าขอ
ครับ
ให้ได้กลับไปใช่ไหมครับผมแสดงว่าแบบที่นี่เราก็แบบถ่ายทอดเป็นรุ่นเป็นรุ่นไว้ละแบบ
ครับ
ครับ
ข้อมูลนี่แน่นไว้ละ
ครับ
คือมาถึงเราพร้อมที่จะให้ความรู้ให้มาได้เรียนรู้เต็มที่เลย
ครับ ครับ
แล้วเราอยู่กับเหมือนกับเราใช้เอาความพอเพียงครับผมมาใช้ในการดำรงชีวิตไงครับคุณพ่อคุณลุง
ครับ
ความสุขที่ได้จากความพอเพียงมันคืออะไรครับผม
ความสุขก็คือหนึ่งเรื่องของสภาพ ของจิตใจของครอบครัว ความอบอุ่น
ครับผม
คือครอบครัวเราเนี่ย พ่อแม่ลูกได้ทานข้าวเย็นร่วมกันเนี่ยถือว่า
อืม
มีความสุขแล้วครับ แต่ว่าครอบครัว ถ้าลูกอยู่กรุงเทพ ต้องไปรับจ้างทำงานบริษัท
อืมอืม
พ่อได้กินอาหารอร่อยอร่อยที่ทำจากมือทำอยู่ในไร่ในสวนเราเนี่ย แต่ลูกไม่ได้กินด้วยเนี่ยลูกต้องอยู่กรุงเทพเนี่ยมันคิดถึงลูกนะครับ
อืม เหมือนกับพอกระแสของโลกมันไปไกลใช่ไหมครับผมเราเหมือนรู้แล้วว่ามันไปมันไม่ใช่ความสุขแท้จริงเราเลยสวนกระแสกลับไปในจุดเริ่มต้นว่า
ครับ
ความนั้นนั่นคือความสุขจริงๆนะ
ครับ
โอ้คุณพ่อลุงครับหลังจากที่ได้พูดคุย หนึ่ง สบายใจ <laughs> อากาศดีมาก
ครับ ครับผม
แล้วสองได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งอย่างผมอยู่ในวิถีชีวิตที่วุ่นวายเนาะผมอยู่กรุงเทพอะไรเงี้ย
ครับ ครับผม
พอมาเห็นปุ๊บรู้สึกว่าเออความจริงแล้วความสุขมันแค่พอดีพอเพียงอะไรเงี้ย
ครับ
เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่ผมก็อาจจะต้องเอาไปปรับใช้ที่วิถีชีวิตเดิมของผมวันนี้ขอบคุณคุณพ่อคุณลุงมากครับขอบคุณมากคร
ครับ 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 ครับผมขอบคุณคัรับครับ
บ สิ่งแรกนะครับที่ผมสัมผัสได้จากการที่มา อยู่กับชุมชนมาเที่ยวดูชุมชนที่เขาเดินตามปรัชญาเศรษฐกิจแบบพอเพียงนะครับคือความสุขพวกเขามีความสุขมากกับการได้ใช้ชีวิตแบบพอเพียงแล้วก็มันเป็นวิถีชีวิตที่ได้ดูแลรักษาธรรมชาติเราสัมผัสได้เลยว่าพวกเขามีความสุขมากๆได้ดำเนินชีวิตตามธรรมชาติได้ดูแลรักษาธรรมชาติแบบโลคาร์บอนด้วยครับ หลังจากที่ได้ไปพูดคุยกับชุมชนนะครับชาวบ้านความร่วมมือของชาวบ้านต่อแนวคิดนี้ผมว่ามากน้อยแค่ไหนมันบอกเป็นปริมาณไม่ได้แต่ว่ามันเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่า เนื่องจากเราเห็นโครงการละมีโครงการเยอะขึ้นพอถามปุ๊บอ้าวมีโครงการรับรองอีกแสดงว่า มันมากขึ้นจากเดิมเยอะมากแล้วมันคงจะมากต่อๆไปนอกจากการพักผ่อนแล้วที่เป็นธรรมชาติสบายใจได้มาเที่ยวเล่นปั่นจักรยานเล่นพูดคุยกับชาวบ้าน สองได้เจอสถานที่สวยๆของชุมชนของชาวบ้านของธรรมชาติที่ยังคงอยู่ อีกเรื่องคือเรื่องของแนวคิด เพราะว่ามันที่เนี่ยเขาดำเนินตามรอยเศรษฐกิจแบบพอเพียงแล้วก็การใช้ชีวิตแบบไม่ทำลายธรรมชาติ เราสามารถเอาแนวคิดของชาวบ้านนะครับไปปรับใช้ได้ เราคงไม่สามารถเอาทั้งหมดของชาวบ้านของที่นี่ไปใช้ที่เราอยู่ได้ แต่มันสามารถไปปรับใช้ได้ว่าเราจะทำลายสิ่งแวดล้อมหรือทำลายธรรมชาติยังไงให้น้อยที่สุดในวิถีชีวิตของเราครับ ได้ยินว่าโรงแรมที่นี่เป็นโรงแรมสีเขียวคำว่าโรงแรมสีเขียวคืออะไรครับพี่
อ่าฮะก็คือเป็นโรงแรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับเราก็น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับของในหลวงเข้ามาจับกับธุรกิจโรงแรม
ครับผม อืม
นะครับมันก็จะได้ความเป็นสีเขียวขึ้นมาครับผมครับผม
อืมถ้าโรงแรมเราเป็นโรงแรมสีเขียวใช่ไหมครับพี่แล้วผมได้ยินว่าตอนนี้เขากำลังเหมือนกับกำลังเริ่มโครงการทำโครงการเกี่ยวกับชุมชนที่เป็น low carbon แสดงว่าทางโรงแรมของเราก็ต้องมีส่วนร่วมกับเรื่องนี้ด้วยป่ะครับ
มีครับยกตัวอย่างเช่นนะครับโครงการทำปุ๋ยหมักนะครับเราก็เอาเศษอาหารที่เหลือจากครัวของเราเนี่ยครับ
อืม ครับ
นำกลับมาทำเป็นปุ๋ยหมักก็เอากลับมาใช้ได้นี่ก็ลดปริมาณขยะ
อืม
นะครับแล้วก็ยังมีส่วนของโซลาร์เซลล์ที่เราเอามาใช้นะครับก็อันนี้ก็ประหยัดพลังงาน
ครับผม แล้วได้ร่วมมือกับชุมชนไหมครับเกี่ยวกับการทำโครงการนะครับผม
ปีหนึ่งนะครับจะออกไปทำกิจกรรมร่วมกับชุมชน1ครั้ง
ครับผม
นะครับปีที่ผ่านมานะครับเราก็ไป
ครับ
ร่วมทำกับชุมชน บ้านนาเวียง
ครับผม
นะครับร่วมทำกิจกรรมผ้าป่าขยะชาวบ้านโรงพยาบาลทุกๆภาคส่วนมาร่วมกันนะครับเดินเก็บขยะแล้วก็ขอรับบริจาคขยะ
คือเหมือนร่วมมือกับชุมชนโดยใช้แบบกระบวนการของ
ใช่ครับผม
low carbon นี่แหละ
อ่าครับ
อืมเป็นการทำบุญไปด้วยไงพี่
อ่าใช่ครับ
แล้วอย่างเงี้ยพี่คือเวลาบางคนเขาประกอบการนะพี่เขาก็จะหวังแต่กำไรกำไรกับความสุขอันไหนมัน
ครับผม
จำเป็นกันนะพี่
เราเป็นคนต่างพื้นที่นะครับ
ครับผม
โดยส่วนตัวไม่ใช่เป็นคนพื้นที่นะครับเข้ามาใช้ประโยชน์พื้นที่
ครับผม
ของเขานะครับก็ควรจะมีส่วนร่วมที่จะคืนกลับให้ชุมชน
อืม
คืนกลับให้เจ้าของพื้นที่ครับก็เลยต้องมีตรงนี้ด้วยครับ
อืมเป็นความรับผิดชอบของคน
ไม่ใช่ที่ว่าจะเข้ามารับอย่างเดียวต้องคืนกลับไปด้วยครับ
อืม อืมสมมติผมมาพักอย่างเงี้ยมีอะไรให้นักท่องเที่ยวได้ทำบ้างครับแบบที่มันเป็นเกี่ยวกับสีเขียวหรือเกี่ยวกับ low carbon อะไรเงี้ยครับ
มีเยอะเลยครับ ให้ลูกค้าไปเก็บผักเก็บมาแล้วก็จะมาทำอาหารตอนเย็นที่ลูกค้ากิน
อืม อืม
นะครับแล้วก็เราก็ยังมีในส่วนของผลิตภัณฑ์เศรษฐกิจพอเพียงที่ลูกค้าสนใจที่จะทำนะครับตรงนี้เราก็สอนด้วย
อืมอืมแล้วถ้าเป็นช่วงเนี้ยครับพี่แบบผมพอทำอะไรได้บ้างครับมีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างครับ
นะครับ ก็น้ำยาต่างๆเลยครับ
อ๋อผสมน้ำยาเองได้เลยใช่ไหมครับผม
ที่นี่ทำใช้เองหมดเลยครับน้ำยาล้างจานน้ำยาซักผ้ายาสระผม เจลอาบน้ำอะไรพวกนี้ครับ
พี่ครับความสุขหรือว่าความภูมิใจของพี่ครับที่ได้เป็นส่วนร่วมในการ ช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็ทำให้เมืองนี้เป็นเมือง low carbon นะครับพี่คืออะไรครับ
ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่า ทำตรงนี้ไม่ได้หวังผลอะไรนะครับ
ครับผม
ความภูมิใจมันก็อยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับก็ตั้งใจว่าอยากจะคืนให้สังคม
ถ้าอย่างนี้ ผมขอเป็นส่วนหนึ่งในความภูมิใจของพี่ได้ไหมครับพาผมไปทำน้ำยาได้ไหมพี่
ได้ครับ ได้ครับได้ครับผม
ได้ใช่ไหมครับผมวันนี้เป็นน้ำยาอะไรครับพี่
เดี๋ยวจะพาไปทำเจลอาบน้ำครับ
ที่อาบน้ำทำเสร็จเป็นสมุนไพรหรือเป็นอะไรไงพี่
ครับผม เดี๋ยวไปลองดูกันครับ
โอ ได้ครับพี่ สิ่งที่เขาได้จากการมาเที่ยวที่นี่คือเรื่องของแนวคิดครับ อย่างแรกนอกจากการพักผ่อนแล้วที่เป็นธรรมชาติสบายใจได้มาเที่ยวเล่นปั่นจักรยานเล่นพูดคุยกับชาวบ้าน 2ได้เจอสถานที่สวยๆของชุมชนของชาวบ้านของธรรมชาติที่ยังคงอยู่ อีกเรื่องคือเรื่องของแนวคิด เพราะว่ามันที่เนี่ยเขาดำเนินตามรอยเศรษฐกิจแบบพอเพียงแล้วก็การใช้ชีวิตแบบไม่ทำลายธรรมชาติ เราสามารถเอาแนวคิดของชาวบ้านนะครับไปปรับใช้ได้ เราคงไม่สามารถเอาทั้งหมดของชาวบ้านของที่นี่ไปใช้ที่เราอยู่ได้ แต่มันสามารถไปปรับใช้ได้ว่าเราจะทำลายสิ่งแวดล้อมหรือทำลายธรรมชาติยังไงให้น้อยที่สุดในวิถีชีวิตของเราครับ การสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็เรื่อง low carbon ของชาวบ้านของชุมชนที่นี่ครับผมว่า ถ้าถามว่ามากน้อยขนาดไหนผมว่ามันมากแต่ว่ามันมากได้กว่านี้อีกแต่ว่ามันเหมือนมี step มาตามลำดับแล้วครับเพราะว่าทุกคนเริ่มสนใจทั้งคนในชุมชนเองทั้งเด็กเยาวชนตอนนี้ถือว่ามากในระดับหนึ่งแล้วแต่ว่ามากกว่านี้ได้อีกครับ ความสุขของชุมชนที่เป็นชุมชนแบบพอเพียงแล้วก็ low carbon นะครับคือการได้อยู่แบบ ไม่ทำลายใครอะครับผมไม่ทำลายตัวเองแล้วก็ไม่ทำลายธรรมชาติ อยู่แบบมีความสุขแบบความสุขจริงๆไม่ใช่ความสุขตามกระแสสังคมที่ไหลไปเรื่อยๆ อยู่ในที่ที่เขาได้เกิด อยู่ในที่ที่เขาได้อยู่มาตั้งแต่ต้น อยู่ในที่ที่เขามีความสุขอยู่แล้วแล้วพอเขาค้นพบว่ายิ่งเราเขารักษามันไว้มันจะยิ่งมีความสุขยิ่งกว่าเดิม หลังจากที่เรานะครับได้ไปสัมผัสกับชุมชนนะครับที่เดินตามรอยปรัชญาเศรษฐกิจแบบพอเพียงนะครับผมและตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับครูวินะครับแล้วก็น้องๆจากโรงเรียนนะครับ
บ้านสวนห้อมผางาม
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครูวิครับทำไมเราถึงริเริ่มที่จะ เริ่มโครงการนะครับที่เป็นการดูแลรักษาธรรมชาติ
เริ่มต้นก็คือครูวิเนี่ย มาเที่ยวนะคะ แล้วก็มาเจอขยะแถวข้างบนริมถนนอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็มองว่า ถ้าเรามาอยู่ที่นี่เราจะช่วยอะไรได้ แล้วก็ทางอบทเนี่ยเขาก็มีการประชุมเรื่องโลคาร์บอน
อื
เชิญไปประชุมอะไรเงี้ย
ม
ในจังหวะที่ครูวิตั้งขึ้นมาแล้วครูก็ไปโอ้น่าไปดูนะ
เออพอดีกันเลย
เราก็เลยไปแล้วเราก็เล่าให้เขาฟังว่าเนี่ยครูวิก็ตั้งแบบนี้มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะโลคาร์บอนเหมือนกัน
ครับ ครับ
ทำให้ขยะมีคุณค่า เจอที่ไหนก็จะได้เก็บ เราก็เลยมาเล่าให้เด็กๆฟัง
อืม แล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่เราก่อตั้งมา1 ปีที่แบบ
ค่ะ
ขยะผลตอบรับ
ครูวิว่าดีมากเลยจากที่เด็กๆไม่รู้จักหรอกว่าขยะนี่มันรู้แต่ว่าเก็บใส่เก็บใส่รวม
อืม
เก็บใส่เก็บใส่ทั้งเปียกทั้งแห้งทั้งขวดน้ำอะไรรวม เวลาที่ทางอบตเขาเอาไปทิ้งนะคะที่บ่อขยะ
ครับ
มันจะมีบ่อใหญ่ๆนะคะของตำบลเสร็จแล้วมันก็จะมีคนรับเหมาค่ะที่เขาจะไปเก็บแยกอีกทีหนึ่งเนาะแต่นั่นมันก็ไปกองอยู่ที่เดียวแต่ถ้าเด็กๆทำแบบนี้ออกมา
อืม ครับผม
ตัวขยะนี่ก็เป็นทุนการศึกษาของเด็ก
อืมเป็นหาการหารายได้ไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
เป็นเงินออม
เป็นไงครับทำไมถึงอยากมาทำนะครับผมอยากมาทำโครงการขยะ
ก็คิดว่าหมู่บ้านของเราก็มีแหล่งท่องเที่ยวหลายที่ครับ ก็ไม่อยากจะให้มีขยะครับ
ครับผม อืมสกปรกเนาะ
ครับ
แล้วเป็นไงครับหลังจากที่ได้มาเริ่มทำเพื่อนๆคนอื่นเขาไปเล่นอย่างเงี้ยไปวิ่งเล่นอะไรกันแล้วเราต้องมาทำ ขยะมาเก็บขยะการมาทำธนาคารกันอย่างเงี้ย รู้สึกแตกต่างอะไรไหมครับ
แล้วก็ดีอะครับที่ได้ทำให้ชุมชนของเราสะอาด
อืม
แล้วก็รู้จักแบ่งเวลาเป็นครับ
ครับหลังจากที่ได้พูดคุยกับครูวีแล้วก็น้องๆเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมได้รู้สึกเลยคือได้เห็นเลยก็คือว่าแบบบ้านเราอะถ้าเราไม่ดูแลแล้วใครจะมาดูแลเนาะแล้วสุดท้ายแล้วแบบเหมือนที่น้องบอกอะความสุขอะเราได้ดูแลบ้านเราอะเราจะเห็นว่าเราควรมาเที่ยวแล้วเขาชมบ้านเรา
ค่ะ ใช่
แล้วเราดูแลเองเนี่ยเราก็จะยิ่งมีความสุขขึ้นไปอีก
ค่ะ
แล้วความสุขที่เราวิ่งออกไปหาข้างนอกไปไหนกันไกลๆอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ความสุขแท้จริง
ใช่ค่ะ
แต่จริงมันอยู่ใกล้ๆตัวนี่แหละวันนี้ขอบคุณครูวีแล้วก็น้องๆมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ตอนแรกครับใช้ชีวิตแบบว่าปกติไหลไปตามวิถีของกระแสของเศรษฐกิจไหลไปทุกอย่างแล้วมันกลับพบว่านั่นมันคือการดิ้นรนที่ไม่มีความสุขเลยแต่พอเขากลับย้อนกลับมาใช้ชีวิตแบบพอเพียงมันเปลี่ยนแปลงกลับไปจุดเดิมที่เขามีความสุขดีอยู่แล้วครับผมเขาก็เลยเหมือนกับใช้ชีวิตกลับไปเหมือนเดิม วิ่งไม่วิ่งตามกระแส แล้วก็ดูแลตัวเองดูแลธรรมชาติดูแลที่อยู่อาศัย ครูวินะครับเป็นผู้ริเริ่มทำโครงการธนาคารขยะให้กับเด็กๆเพียงเดียวนะครับเพราะว่าวิถีชีวิตปกติของครูวิก็คือยังเป็นวิถีชีวิตที่อยู่กับธรรมชาติแล้วก็
ค่ะ
ช่วยรักษาธรรมชาติด้วยยังไงครับครูวิ
บ้านเรานี่อยู่ไกลไกลเมืองนะคะด้วยเหตุผลเริ่มแรกแล้วก็เราเนี่ยรักธรรมชาติอยู่แล้ว
ครับผม ครับ
เราก็เลยต้องปลูกผักกินเองแล้วก็ไปดูโครงการของพระองค์ท่านนะคะเขาก็
อืม ครับผม
ไปเรียนการทำปุ๋ยเองทำยาสมุนไพรเอง แล้ว
อืม
เราจะกินผักอย่างเดียวเราก็จะขาดสารอาหารแล้วก็เลยเลี้ยงนกกระทาเองไก่ไข่เองเลี้ยงปลาเองอะไรพวกนี้ก็ครบ
ถือเป็นพอเพียงเลยครับวิถีแบบพอเพียง
ใช่
อย่างนี้มันถือว่าคุ้มด้วยไหมครับผม
ค่ะ
คุ้มอยู่แล้วคุ้ม
ได้สุขภาพทานข้าวเป็นยา
เออทานข้าวเป็นยา
แล้วเราปลูกข้าวเองนะคะที่นี่ข้าวอินทรีย์ค่ะแล้วเราก็สีข้าวกล้องเองค่ะ
ปลูกข้าวเองด้วยเหรอครับ อืม
ค่ะ
โอ้ถือเป็นวิถีชีวิตที่นอกจากพอเพียงแล้วมันยังดูแลสุขภาพด้วยป่ะครับครู
ใช่ค่ะดูแลสุขภาพเราตั้งแต่อยู่มาปี2ปีแล้วก็ไม่ค่อยที่จะป่วยหรือเป็นอะไรรุนแรงเลยค่ะเพราะว่าเราก็มียาเองด้วยนะคะ
อืม ครับผม
เป็นอะไรนิดหน่อยเราก็ใช้ยาอะไรของเราอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นฟ้าทะลายโจรเอยขมิ้นก็แค่โรคกระเพาะอะไรเงี้ยนะคะ
อืม คือครบเลยมียาอยู่รอบบ้าน
ครบเลยค่ะ
มันทำให้เราคิดถึงบ้านนะครับผมแล้วก็เราได้เห็นความสุขของคนที่อยู่แบบพอมีพอกินความสุขแบบพอเพียงซึ่งในขณะที่เราแบบในขณะที่เราอยากมีความสุขโดยการดิ้นรนมากๆตัวเองต้องมีเยอะๆตัวเองต้องไปข้างหน้าเยอะๆไปไกลๆแต่ความจริงแล้วความสุขที่มากกว่าการเดินหน้าคือการอยู่ที่เดิมแล้วมองเห็นสิ่งรอบตัวให้มากขึ้นมันเป็นแนวคิดที่สามารถไปปรับใช้กับการใช้ชีวิตของผมได้แล้วก็ไปปรับใช้กับการ ทำงานหรืออะไรต่างๆในชีวิตได้มากเลยครับแล้วก็เป็นความสุขที่แบบสบายใจจริงๆ จากการที่ได้มาเรียนรู้ศึกษาวิถีชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงในภาคปฏิบัตินะครับทำให้ผมได้พบว่าสิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าขาดความร่วมมือจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งครับ และจากการร่วมมือของชาวบ้านนะครับทำให้ผมได้รู้ว่าการที่จะเปลี่ยนเมืองเมืองหนึ่งเป็นเมืองโลคาร์บอนไม่ใช่เรื่องยากเลยครับพอคิดได้แบบนี้นะครับก็อดคิดไม่ได้ว่าเมืองไม่เอาถ่านอาจจะเกิดขึ้นได้กับอีกหลายๆชุมชนหลายๆจังหวัดที่เห็นความสำคัญแบบเดียวกันกับวิถีชีวิตแบบนี้ครับ